สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอยู่สวนกล้วยค่ะ ของครูตั๊กนี่ล่ะ สิเปิดผ้าม่านกั้งให้พี่น้องเบิง แอนแอนนี่ค่ะ กล้วยกกนี่สุกแล้วนะฮะ สุกคาต้นสุกคาเครือ นะครับพี่น้อง หอยแมงหอยกระหอกกระแตเพิ่นก็มากัดกินอยู่เฮาก็กินไปนำเนาะค่ะ มันก็กินได้อยู่ค่ะพี่น้องก็เป็นกล้วยสุก ก็หวานธรรมชาติเนี่ยเพราะเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย มื้อนี้สิมาบอกให้พี่น้องฟังว่ากล้วยสวนนี่เป็นหยังคือมีอาการแบบนี้หลาย เนาะค่ะ เป็นอาการกล้วยตายพายแม่นบ่ค่ะ กล้วยตายพายมีลักษณะแบบนี้ เพราะกล้วยตกเครือมาแล้ว มันสิมี ใบเหี่ยวใบเหลือง เริ่มเหี่ยวเริ่มเหลืองนะคะ ไอ้กกนี่มันสุกแล้วเนาะมันเห็นบ่ชัดเดี๋ยวย้ายมากกนี่ นี่ค่ะ พอตกเครือ ออกมาปั๊บมีหน่วยปั๊บนี่ใบทั้งเทิงนี่สีเหลือง แบบนี้ค่ะ เขาเอิ้นว่าการตายพายแม่นบ่ค่ะพี่น้องแบบนี้ บัดที่นี่เฮ็ดจังไดจังสิแก้ได้ก็มียาค่ะ มียา ที่ใส่ เฮ็ดหลายต้นแล้วก็พิสูจน์หลายต้นยาเพิ่นก็พอใส่ได้อยู่เด้ค่ะกกนี่ก็ใส่อยู่กับกกแม่มันตายไปอันนี้กกรุ่นที่2ที่3แล้วล่ะ ก็เข้าใจว่ามันขาดปุ๋ยอยู่ค่ะพี่น้องแต่มันทางมีหนอนเจาะมันเป็นโรคนำ มันก็เลยมีอาการใบเหลืองแล้วก็ ใบแห้ง มีหนอนเจาะอยู่ทางในเนาะมันก็ผสมกันหลายอย่างเขาเอิ้นตายพายนะคะ พี่น้องต้นนี่ ตัดไปแล้วก้นนี่ ก็มีอาการคือกกเมื่อกี้นี่ตายพายตัดไปแล้วแต่บัดที่นี่ เอายามาฉีด เอาฮอร์โมนมาฉีด มันก็ไข้แน่นี่ต้นควงคู่กันบ่มีอาการ เพราะว่าฉีดยา ฮับสิฉีดก่อน กกนี่ อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง อยู่ใกล้สระน้ำน้ำ บ่มีอาการตายพาย นะฮะ บัดนี้สิให้พี่น้องเบิ่งว่ายาอีหยัง นี่ค่ะพี่น้องยาที่เว้าให้พี่น้องฟังวังหันนะคะ อันนี้ยาตราเกษตรสามช่า เป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะฮะเอาไว้ถ้าฉีดพืช นะฮะให้พืชนั้น มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นผลดกนะคะไปฉีดใส่กกไม้หน่วยใดกับดก นะคะไปฉีดใส่มันมันกับหัวดกหัวใหญ่มีน้ำหนัก เพิ่นก็แนะนำอยู่ว่า ลองใส่อันนี้เบิงลองไปฉีดเบิงอันนี้ก็ไปซื้อเข็มฉีดยาค่ะพี่น้อง แล้วก็มาลองฉีดเบิงหลายต้นค่ะ ฉีดกับบ่ยากค่ะก็ เอาเข้าไปในสลิงแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยต้นละเข็มละเข็มละเข็ม เดี๋ยวไปเบิงต้นที่ฉีดแล้วพี่น้อง ที่เพิ่นบ่มีอาการ นี่ พวกนี้มีอาการเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง มีอาการกล้วยตายพรายเบิดนะต้นแม่เพิ่นก็ตายไปละ บัดต้นลูกเขาคิดว่าสิมีอาการคือกัน พอลองฉีดเบิ่งเอ้าบ่เป็นหยังนะ กล้วยนี่กอที่3กกที่3แล้วค่ะพี่น้อง นะฮะอันนี้ เริ่มสิมีอาการนี่มันก็แห้งเหี่ยวไปพอฉีดไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนาะ บัดที่นี่เพิ่นก็ว่ามันขาดปุ๋ยน้ำมันขาดน้ำ อย่าว่าเถอะค่ะปุ๋ยนี่เฮาใส่เต็มที่เด้อค่ะ เพราะดินในสวนกล้วยนี่เฮาก็ เป็นดินมันเสียเนาะเพิ่นปลูกมันมาก่อน ก็มีอาการ กกมันบ่ใหญ่ นะฮะ หม่องมันใหญ่ก็มีนะฮะหม่องมันมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์หม่องมันมีน้ำ นะคะอันนี้ก็ชมสวนไปพลางๆพร้อมเนาะพี่น้อง ก็ปลูกผักไว้ในห้องสวน กล้วยนี่ ได้3 ปีแล้วนะคะเข้าปีที่3แล้วค่ะพี่น้องก็เก็บได้เก็บได้กินได้ขายได้แจก เนาะค่ะ ก็ฝากติดตามมีข่าวมีหยังก็มาบอกกันเนาะค่ะพี่น้องเม่นได้ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ทั้งนี้ก็หาเฮ็ด YouTube เฮ็ดเป็นแน่บ่เป็นแน่ อันใดเป็นความรู้เก็บสะสมไว้บันทึกเอาไว้บ่มีไผเบิ่งก็เบิ่งเจ้าของ เนาะค่ะ วันวัดสิวางโทรศัพท์เหลียวเห็นแล้วค่ะพี่น้อง เหลียวเห็นหม่อง นั่นแล้ว นี่ กอกกกล้วยก่อนนี่ นี่ค่ะพอออกแล้วสิมีอาการใบเหลืองๆแบบนี้แต่กกนี่บ่มี เพราะว่าฉีดยาไปแล้ว อันนี้คืออาการกล้วยตายพายบ่เกิดขึ้นแล้ว กล้วยกะหวีกับบ่ดกบ่ยาวปานใดเพราะว่าอาจสิขาดปุ๋ย เนาะครับพี่น้อง ฝากติดตามในเด้อค่ะ ลำลากันไปในภาพนี้สวัสดีค่ะ